ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมเพิ่นปลูกเงาะเนาะครับเนาะ
จ้า
เงาะนี่มันเป็นหน่วยขาวๆเนาะครับ
แม่นค่ะ
ครับแล้วก็มาเอายาร้านสบายดีช็อปเป็นไงครับไปฉีดไปไปฉีดได้จักมื้อนะครับ
จ้า ฉีดได้สองสามมื้อแล้วจ้ะ
สองสามมื้อแล้วเนาะครับเนาะเป็นไงครับอันนี้มันอันนี้ดีขึ้นบ่
เอ่อ มันก็ดีขึ้นค่ะ มันหน่วยมันก็ใสขึ้น
ใสโอ้โอเคครับ
หมายถึงว่าเราไปเบิ่งหน่วยมันก็ เออ มันผิดหูผิดตานะ
อื
<laughs> คือสิบอกว่าจั่งใดก็โอเค
มครับ แม่นครับเพราะว่าธรรมดา
คือว่าเราเห็นในตาเรา
ถ้าเกิดว่าหน่วยมันสีขาวต่อไปเรื่อยๆนี่มันมันมันก็สิบ่งามเนาะครับเนาะ
อืมแต่ว่าอันนี้
แม่นแล้วก็หน่วยมันสิบ่ใหญ่
มันมันสิเปลี่ยนสีหน่วยมันสิเปลี่ยนสีมันสิออกเป็นสีเขียวเขียวสดขึ้นมาเลย
อืม อ๋อครับพอหลังจากเอาไปฉีดแล้วขึ้นเป็นสีสีเขียวสดมาเลย
คือว่าเออ แม่นค่ะมันเห็นผล
อ่าแสดงว่าพี่น้องคนใดที่มีบะเงาะ
คือว่า สามสี่มื้อเราเบิ่งนี่มันสิแบบเปลี่ยนต่างเก่าเลย
อ๋อครับผม
ก็ถือว่า ไค
อืมถือถือว่าถือว่าดีอยู่นะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ครับตัวนี้ก็คือพี่น้องที่เพิ่นปลูกบะเงาะนะครับแล้วก็เพิ่นเห็นผลถ้าเกิดไผที่มีหน่วยขาวๆนี่เอาไปฉีดได้เลย นะครับนี่คือประสบการณ์ตรงจากคนที่ฉีดบะเงาะที่มีสีขาวนะครับอ่ามื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ
จ้า ค่ะ